Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย
เอล hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวตัวละครใหม่ตัวหนึ่งครับทุกคน ซึ่งเป็นตัวละครระดับ Legendary นะครับ อ่านี่เลย ในอนิเมะเนี่ยน้องแกชื่อลิเซหรือเปล่าครับ ผมเองก็ไม่เคยดูโตเกียวกูลเนาะ แต่ที่รู้เนี่ยเอฟเฟกต์ปีกของมันนี่โคตรอลังการครับทุกคนครับ โอ้โห ดูเอฟเฟกต์ปีกมันดิอลังการจัดๆอะถ้าเอฟเฟกต์ขนาดนี้เนี่ยควรที่จะได้ระดับ Mythic แล้วนะครับ แต่ว่าก็เป็นตัวละครระดับ Legendary เท่านั้นเนาะ นี่มีคนมาถามว่า พี่ทำคลิปหรอ ใช่แล้วครับทำคลิปตัวจริงปะเนี่ย อ่า ก็ถ้าเป็น เอฟ ซี ก็ต้องขอขอบคุณด้วยเนาะ นี่เลยทุกคน ไปครับ เราไปดูรีวิวตัวละครตัวนี้กันเลยดีกว่าเนาะว่าความสามารถเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมเองก็ยังไม่รู้เนาะ เพิ่งได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ เอาละครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ใน map แล้วเนาะ คือตอนที่อยู่หน้าล็อบบี้เนี่ย เอฟ พี เอส ผมเหลือแค่ สามสิบ เองนะครับ ภาพมันก็จะกระตุกกระตุกหน่อยเนาะ เพราะว่าเจอเอฟเฟกต์ปีกของลิเซเข้าไปเนี่ย อือหือ คือแบบกระตุกเลยอะแบบกิน เอฟ พี เอส สุดๆนะครับ ไอตัวละครตัวนี้เนี่ย lag อะคือ lag เลยอะอยู่หน้าล็อบบี้อะแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่คอมเป็นที่เน็ตหรือว่าเป็นที่คนเยอะด้วยนะครับ แต่ว่าเข้ามาข้างในเนี่ย มันไม่มีตัวละครที่มาเดินตามเราเนาะ มันก็ไม่ไม่ค่อย lag เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าคนคอมแรงก็น่าจะไม่มีปัญหาหรอก อ่า เดี๋ยวผมจะเริ่มวางเลยแล้วกันนะครับ ตัวละครตัวนี้ใช้เงินในการวางอยู่ที่ แปดร้อย เนาะ โอ้ตีเป็น เอ โอ อี แบบเส้นตรงเหรอ อ่ะ ผมเปิดเอฟเฟกต์ไปหรือเปล่าครับ อ่า เปิดไว้เนาะ นี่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 เฮ้ย skill สวยนะทุกคน ปีกสวยแล้ว skill ยังสวยอีกนะครับ เออ เขายิงเป็นอะไรอ่ะทุกคนครับ เป็นลูกดอกเหรอ พลังของเขานี่ในเมะปีกเขาเป็นคริสตัลไหมครับทุกคน อันนี้ผมไม่รู้นะ เออ ผมไม่เคยดูจริงๆอ่ะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ แต่การโจมตีในเกมของเขาเนี่ย หูย กิน เอฟ พี เอส ผมมากอ่ะ <laughs> เออ เขาก็จะทำการแบบสะบัดปีกเนาะ แล้วมันก็จะมีลูกดอกออกมานะครับ ประมาณนี้เนาะในเกม อ่ะ แล้วก็ หู เฮ้ย ทำไมมันกระตุกจังวะ อ่ะ ดูห่างๆก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยพลังโจมตีของเรานะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า เนาะ แล้วก็ความเร็วนี่ถือว่า อืม ค่อนข้างช้านิดนึงนะทุกคน เพราะว่ามันเกือบเกือบหกวิเลยนะครับ ระยะนี่ก็ไม่ได้กว้างเท่าไหร่เนาะ สิบห้า นี่ แต่ถ้ามันเดินมาประมาณนี้ก็ตายอยู่ครับ นี่เห็นไหม เอ่อ ในช่วงแรกๆอ่ะ ถ้ามันไม่มีเลเวลก็พอเล่นได้อยู่ครับ โอเค อัพขั้นแรกนะครับ อัพขั้นแรกนี่ก็โอ้มาถึงก็แพงเลยนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครับทุกคน เบ้งเข้าไป อ่ะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนเนี่ย ผมต้องขออภัยทุกคนไว้ด้วยจริงๆนะครับ นี่ โอ้ แล้วก็อัพพันเจ็ดต่อ <laughs> ทำไมไอปีกตัวนี้มันทำให้คอมผม lag ผมไม่เข้าใจอะ เวลาเล่นแล้วแบบเจอเอฟเฟกต์เยอะๆไม่ lag นะครับ แต่พอเอาไอตัวนี้ใส่เข้ามานี่ lag เลย ไอ้พันเจ็ดครับ อัพไปเลย ตอนนี้ก็ตีอยู่ประมาณหกสิบกว่า ความเร็วก็ตีเร็วกว่าเดิมครับ ระยะก็เพิ่มขึ้นด้วยเนาะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่ามันอัพแพงมากเลยอะมาถึงมันก็อัพขึ้นเป็นพันแล้วอะครับ <laughs> น่าจะแบบเอาไปลงอินน่าจะดีอยู่มั้ง ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเนาะ ไม่รู้ว่าแบบเออช่วงหลังๆเนี่ยมันจะอัพแบบ ห้าพัน หกพัน เลยหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นนี่ก็แพงมากเลยนะ สองพันสองร้อย ครับ อัพเลย หลังจากที่ผมอัพ สองพันสองร้อย ไปแล้วเนี่ยนะครับ ขั้นต่อไปก็ สองพันห้าร้อย เนาะ ตอนนี้ก็ตีเกือบร้อยแล้วนะทุกคน เออ นี่เดี๋ยวผมอัพเลยแล้วกันนะครับ สองพันห้าร้อย ขั้นที่สี่ครับ อื้อหือ ตอนนี้เวลหนึ่งก็ตีขึ้นร้อยแล้วเนาะ ความเร็วในการโจมตีนี่ก็เร็วกว่าเดิมใช่ไหม ปกติมันตีเกือบหกวิใช่ปะ จำไม่ได้ละ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับทุกคน แล้วก็ สี่พัน เนี่ยเราจะได้ท่าใหม่นะครับ มันมีชื่อว่า Broken Wing เนาะ เอาละครับทุกคนครับ ผมก็ฟาร์มเงินได้เยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะมาอัพรวดเดียวเลยละกันนะครับ นี่ท่าใหม่เนี่ยมันใช้เงิน สี่พัน ใช่ไหม เบ้งอัพไปเลยครับ โห โห ทุกคนดู ดูท่าการโจมตีใหม่ทุกคน ทุกคน โห คือแบบมันกระโดดยิงอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ จาก เอ โอ อี แบบเส้นตรงเนี่ย จะเป็น เอ โอ อี แบบวง circle นะครับ จะเป็นแบบเฉพาะจุดเนาะ นี่ทุกคนดูครับ ปุ๊บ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  อื้อหือ บินแล้วยิงลูกดอก โคตรเท่ ดูดูปุ๊บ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  อื้อหือ อย่างเอาเรื่องอะ อ่ะ โอเคครับ ยังไม่หมดแค่นั้น โห พัน เออ แปดพันห้านะ แปดพันห้า เดี๋ยวอัพเลยครับ เบ้งเข้าไป โอ้โห แปดพันห้า ทุกคน แปดพันห้า ยังอัพไม่ตันนี่ขั้นที่หกแล้วนะครับ ต่อไปครับ โอ้ ผมว่าผมฟาร์มตังมาเยอะแล้วนะ อันนี้ตังยังไม่พออัพอะครับ ขั้นต่อไปเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ โอ้โห อัพแพงมาก น่าจะตันแล้วเนาะ น่าจะตันได้แล้วล่ะ <laughs> โอเคครับ อัพเลย เบ้งเข้าไปครับ สรุปเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะตันอยู่ที่ขั้นที่เจ็ด damage จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยเนาะ สี่จุดสาม วิ ระยะในการโจมตีนี่ก็ถือว่ากว้างเลยนะครับ ถ้าถามถึงวง circle ของมันเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยเนาะ ถ้าเทียบกับคิซารุ พอๆกันเลยครับทุกคนครับ นี่เผลอๆจะใหญ่กว่าของคิซารุด้วยเนาะ โห แต่แบบกระตุกมากอะ <laughs> ไอตัวนี้ทำไมมัน อื้อหือ มันก็ดีแหละ แต่ผมว่าข้อเสียเลยคือ ถ้าคอมใครไม่แรงเนี่ย หรือโทรศัพท์ใครไม่แรงนะครับ กระตุกแน่นอน แบบแหลกมากอะ ต้องปิดเอฟเฟกต์อะทุกคน เผลอๆปิดเอฟเฟกต์นี่ยัง แบบยังน่าจะกระตุกอะ กระตุกไหม มันกระตุกเพราะปีกมันเลยนะทุกคนเอาจริงๆ <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนครับสำหรับตัวละครที่มีชื่อว่าลิเซเนาะ อ่ะถ้าใครชอบเนี่ยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากต้นไม้สตูดิโอกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
It's Construct Productions. Hey.